สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เคยูเอ็ม รถบรรทุกมือสองครับ ก็วันนี้พามาชมนี่รถเข้าใหม่เลย สดๆร้อนๆร้อนจริงๆ ร้อนยันคนด้วย ตอนนี้คือแดดร้อนมาก เราก็มารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกัน เพราะว่าใหม่มากจริงๆ เพิ่งเข้ามาจริงๆ จะเป็น ISUZU FTR 240 นะครับ เป็น 6 ล้อตู้ 10 บาน เดี๋ยวจะพามาชมคร่าวๆ แล้วก็ฟังเสียงแล้วก็บอกราคาแล้วก็ราคาโปรโมชั่น ให้ลูกค้าได้ฟังกัน โอเคครับ เริ่มที่ข้างหน้าก่อนเลย ข้างหน้านี่ก็เดิมๆเลยครับ ไม่มีรอยเฉี่ยวชน แถมนี่มีสเกิร์ตแต่งมาให้ด้วย ถูกใจลูกค้าแน่นอน ก็ต่อมาตามมาเรื่อยๆเลยครับ ยางนี่ถือว่าโอเคเลยครับ ดอกยังแน่นอยู่เลย ลูกค้าซื้อไปนี่ใช้ได้อีกนานเลย ประมาณนี้สำหรับรอบข้างนะ ต่อมาครับมาที่ตู้เลยครับ ตู้นี่ขอบยางยังสวยอยู่เลย คือถ้าเป็นคันอื่นนี่จะแบบผุจะแบบมีแบบขาดมาแล้ว แต่คันนี้คือยังครบยังแน่นอยู่เลย ก็ประมาณนี้ครับ รอบข้างตู้สวยๆเลยสำหรับ6ล้อตู้10บาน ยางหลังก็ยังแน่นอยู่นะ ไม่แพ้ยางหน้าเลย เดี๋ยวให้พี่ซูมดูเป็นไงครับ คือดอกยังสวยยังแน่นอยู่เลย คือใช้งานได้อีกนานเลย ขนเงินขนทองสบายเลยครับ ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอน แน่นยันยางอะไรอะพี่คิดดู คือยางอะไรคือแบบคุ้มๆเลย คือคันนี้บอกแล้วว่าคุ้ม ถือว่าไม่แพ้ป้ายแดงเลยนะ ถ้าซื้อไปก็คือคุ้มมาก เดี๋ยวเรามาดูสเปคภายในตู้กันนะ ตู้นี่ก็ยังใหม่อยู่นะครับ ถือว่าสวยใช้ได้เลย ถ้าลูกค้าถูกใจก็สามารถเข้ามาดูเข้ามาจองได้เลยครับ ความยาวจะอยู่ที่7.5 เมตร ความกว้างจะอยู่ที่2.3 เมตรครับ นี่คือสเปคตู้คร่าวๆ ถ้าถูกใจก็เข้ามาจองเข้ามาคุยเข้ามาอะไรได้หมดเลยครับ ก็ประมาณนี้สำหรับสเปคตู้เนาะ เดี๋ยวเราวนมาดูฝั่งนี้กันบ้าง ฝั่งนี้ก็คือเรียบๆ สวยๆ แชสซียังไม่ผุเลยนะครับ แชสซียังดำๆเลี่ยมๆ เดิมๆอยู่เลยเพลาเพลยังสะอาดอยู่เลยครับ ก็คือพร้อมใช้งานเลย คือออกรถไปวิ่งงานได้อีกยาวเลย หลายปีเลยคันนี้ โอเคเนาะสำหรับรอบรถ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ในรถครับ ไป ในรถก็สภาพแบบโหยังดำเมี่ยมอยู่เลย คือแบบใหม่มาก ซื้อไปนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนเลยคันนี้ ก็หน้าไมล์นะครับ หน้าไมล์จะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู หน้าไมล์คันนี้จะอยู่ที่ นี่เลย 394,772 300,000 โลเองครับลูกค้า แถมนี่ด้วย นี่ที่ติดโทรศัพท์ แอร์เย็นเพลงเพราะ หัวเกียร์นี่สูงเลย ถูกใจลูกค้าแน่นอน ก็ประมาณนี้สำหรับในรถ ก็ถ้าใครชอบก็อย่างที่บอกเข้ามาจองได้เลยครับ ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วเข้ามาจองได้เลย ย้ำว่าเข้ามาจองได้เลย เดี๋ยวลงไป ดูราคาข้างล่างแล้วก็พร้อมฟังเสียงด้วยครับ ไปครับ ก็โอเคครับ ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับ รอบรถแล้วก็ในรถ ก็ถ้าถูกใจลูกค้าก็เหมือนเดิมเข้ามาจองเลย ย้ำว่าราคาคันนี้คือ 1,390,000 บาท ฟังไม่ผิดครับ 1,390,000 บาท แต่เราไม่ขาย เราขายที่ 1,360,000 บาท เพราะว่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่ ถ้าใครยังไม่รู้คือโปรโมชั่นลดล้างสต็อก จะลดถึงแค่วันที่ 25 นี้นะครับ 25 ธันวาคม 64 เข้ามาจับมาจองกันได้สำหรับคันนี้คือลด 30,000 บาท 1,390,000 เราไม่ขาย เราขายที่ 1,360,000 บาท ถ้าถูกใจก็เข้ามาจองเข้ามาคุยเข้ามา ทักมาสอบถามได้เลยที่ Facebook Fanpage แล้วก็ LINE แอด หรือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ 0813739793 หรือถ้าใจร้อนก็เข้ามาเลยครับ อยู่เส้นเลี่ยงเมืองบายพาสชลบุรี เข้ามาที่เต็นท์เข้ามาคุยกับเซลล์ได้เลย เข้ามาสตาร์ทรถได้เลย โอเค ก็ประมาณนี้เนาะคร่าวๆ ย้ำนะครับ อย่าลืมโปรโมชั่นมีถึงแค่วันที่ 25 นี้เท่านั้นนะ หมดแล้วหมดเลย ใครพลาดก็ต้องเสียใจด้วยนะครับ โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วย ก็ขอบคุณครับ